สวัสดีครับ พบกับช่อง Stacking Tactic นะครับ คลิปนี้ก็ จะมา Reviw คร่าวๆนะครับ กับเจ้าปืนตัว Sig MCX นะครับ เอ่อเวอร์ชัน Carbine นะครับ Virtus Carbine เจ้า Sig MCX นะครับ ตัวนี้เป็นปืนขนาด ห้าจุดห้าหก ไม่ใช่ปืน เอ็ม โฟร์ หรือ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ เพียงแต่ว่าเอ่อมีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของรูปทรงหรือการใช้งานเล็กน้อยนะครับ เรื่องระบบปฏิบัติการมีความใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการนะครับเป็นระบบแก๊สพิสตันการทำงานของปืนสะอาดมากขึ้นมีระบบเสถียรขึ้นนะครับ ระบบคล้ายๆกับ เอ่อ เอช เค สี่หนึ่งหก ของเยอรมันที่เราเราเคยได้ยินกันนะครับ เจ้า Sig MCX นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาที่พันท้ายเนี่ย พันท้ายสามารถปรับ ยืดขยายได้นะครับ เหมือน เอ็ม โฟร์ นะครับ เอาเต็มตามที่ผู้ใช้ถนัดนะครับเอาไปไหนก็ปรับให้มันพอดีนะครับผม ก็ นอกจากปรับได้แล้วยังสามารถพับ นะครับ พับได้นะครับ แล้ว ในลักษณะลักษณะที่มันพับเนี่ยยังสามารถทำการยิงและก็วงรอบการทำงานของปืนทำได้สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเจ้า Sig MCX เนี่ยชุดสปริง recoil มันเนี่ยไปอยู่ในชุดลูกเลื่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่บนโครงปืนด้านบนนะครับ ไม่ได้มาอยู่บนพันท้ายปืนเหมือนของปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า นะครับ หรือ โค เอ็ม โฟร์ นะครับ จะต่างกันนะครับ ตอนนี้คือสามารถพับแล้วยังสามารถทำการยิงในลักษณะที่พันท้ายปืนพับอยู่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันของมัน ถัดมานะครับ จอ Charging Handle นะครับ เป็นสองฝั่งนะครับ หรือคันรั้งเนี่ย มือซ้ายนะครับ แล้วก็มือขวานะครับ ก็สามารถดึงได้นะครับ ดึงได้ง่ายนะครับ เป็นคันรั้งที่ออกแบบมา ขนาดที่ว่าใหญ่มีกันลื่นนะครับ มีอะไรกันลื่น ดึงได้ง่ายเลยครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นราง Picatinny ขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ สามารถติดอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับ หรือ laser device ต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปลดซองกระสุนนะครับ หรือปุ่มการปล่อยลูกเลื่อนนะครับ แล้วปุ่มกดค้างลูกเลื่อนเนี่ย ก็ดูตำแหน่งเดียวกันกับปืนตระกูล เอ อาร์ สิบห้า ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ ผู้ใช้นะครับ หรือเจ้าหน้าที่ที่เคยใช้ปืนตระกูล เอ็ม โฟร์ มาก่อนเนี่ยสามารถปรับตัวให้ใช้กับเจ้า Mcx ได้ง่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปลดซองกระสุนนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ใส่ซองกระสุนแบบเดียวกันนะครับซอง เอ อาร์ สิบห้า ปลดซองก็ง่ายนะครับเพราะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผม ครับง่ายเหมือนกันครับ มีการเพิ่มการปลดซองทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายนะครับ หรือเป็นขวานะครับ เพื่อสำหรับกรณีคนถนัดซ้ายส่วนคันค้างเลื่อนก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็กดค้างได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดเป็น detail นะครับ คันพับการยิงนะครับ มีสามโหมดนะครับ safe ครับ semi แล้วก็ full auto นะครับ ชุดไกนะครับ ชุดไก ไกเดิมๆมาเลยนะครับ เป็นไกที่เหมือนไกแต่งมาเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อน้ำหนักไกค่อนข้างดีมากนะครับ ค่อนข้างเบาเลยแหละครับ เป็นไกแบบ two stage นะครับไกแบบ สองจังหวะนะครับคล้ายๆไกกล็อกนะครับ ไกที่เหมือนไกแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับถัดมาที่บริเวณ handguard นะครับ หรือประกับหน้าเนี่ย ก็เป็นระบบแบบ M-Lock System นะ มันก็จะเป็นช่องยาวๆนะครับสำหรับใส่ติดตั้งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายที่มีขาแบบ M-Lock System เหมือนกัน หรือจะใส่เป็นราง Picatinny นะครับแบบเพื่อสำหรับติดอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้คือเป็นฟังก์ชันเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถ เลือกใช้ได้ตามจุดประสงค์นะครับ ตามภารกิจนะครับ ตรงนี้ก็มีทั้งซ้ายนะครับ และขวานะครับ แล้วก็ข้างล่าง ติดก็ได้นะครับแถมก็มีจุดสำหรับใส่หูกระบินนะครับ แบบปลดเร็วตรงนี้ได้ด้วยนะครับเขาก็มีมาให้ นะครับ แล้วก็ ตัว bolt นะครับ ตัวตัวตัวปืนเนี่ยครับ เป็น multi caliber นะครับ หรือ สามารถใช้กับกระสุนได้หลายขนาดนะครับ ถ้ามีการที่เปลี่ยนว่าหมายถึงว่าตัวโครงมันตัวโครงล่างมันนะครับ ก็คือมันสามารถใช้กับ สามร้อย Blackout ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อสามร้อย Blackout หรือ ห้าจุดหก นะครับ สามารถเปลี่ยนแล้วก็ใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นที่ Mcx เขามีในตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ เป็น bolt แบบ multi caliber นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Mcx ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ มีอะไรคอมเมนต์บอกไว้นะครับ อยากให้ทำอะไรอยากให้แนะนำอะไร บอกในคอมเมนต์นะครับ ผมจะได้ทำให้ชมทำให้ดูกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ